พลเรือโทกราฟโหดขนาดนี้ทำไมไม่จัดการจักรพรรดินะครับทำไมต้องปล่อยให้จักรพรรดินั้นรุ่งเรืองได้ขนาดนี้หรือเขานั้นไม่ไหวหรือเปล่าจะต่อกรกับคนระดับจักรพรรดิคลิปนี้มาพูดคุยกันดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าพูดถึงนะครับชายคนหนึ่งที่เป็นวีรบุรุษกองทัพเรือเป็นจุดสูงสุดนะครับของฝั่งทหารเรือที่แม้แต่นะครับคนระดับพลเรือเอกหรือจอมพลเรือนะครับในยุคปัจจุบันนี้ยังเคารพนะครับในความสามารถของเขาทั้งที่ปู่แกนะครับปู่กราฟนี่แหละไม่ต้องไปพูดเกริ่นอะไรเยอะแยะมากมายดูปกคลิปก็รู้แล้วนะครับว่าปู่กราฟเนี่ยก็แก่ตัวลงไปเยอะแล้วนะครับซึ่งในเรื่องวันพีชก็มีการระบุอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าถ้าบุคคลไหนนะครับแก่ตัวลงนะครับฝีมือก็จะ drop ลงไปนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามที่กราฟนั้นก็ยังเป็นที่เคารพนะครับของฝั่งทหารเรือนะครับไม่เสื่อมคลายคือเหมือนว่าเป็นไอดอลละกันที่ทหารเรือแต่ละคนเจอนั้นนะครับก็ต่างเคารพนะครับในการเป็นวีรบุรุษกองทัพเรือของเขาซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนนะครับหรือแม้กระทั่งผมเองนั้นก็เคยสงสัยนะครับว่าและทำไมกราฟเนี่ยโหดขนาดนี้นะครับทำไมถึงปู่แกเนี่ยไม่ไปจัดการจักรพรรดิล่ะในช่วงที่มันเริ่มก่อตั้งก่อตัวนะครับจักรพรรดิเกิดขึ้นหรือว่าปู่กราฟนั้นจะไม่ได้เก่งไม่ได้แกร่งจริงนะครับสมคำล่ำลือแต่ก็แน่นอนนะครับถ้าพูดถึงนะครับในช่วง top ช่วง peak ๆนะครับของปู่กราฟเลยเนี่ยฝีมือของกราฟนั้นก็มีการระบุอย่างชัดเจนแหละครับว่าฝีมือนั้นก็อยู่ในระดับนะครับที่ทัดเทียมกับโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดนะครับก็เป็นศัตรูที่ไล่ล่าโรเจอร์นะครับฝีมือทัดเทียมมาโดยตลอดเลยและแน่นอนถ้าพูดถึงในยุคสมัยนั้นนะครับตัว top ตัวตึงแล้วกันนะครับก็จะมี3คนนะที่มีระดับฝีมือนะครับใกล้เคียงกันก็คือโรเจอร์ชายผู้เป็นราชาโจรสลัดปู่กราฟนะครับวีรบุรุษกองทัพเรือแล้วก็หนวดขาวนะครับซึ่งในตอนนั้นหนวดขาวเนี่ยยังไม่ได้เป็น4จักรพรรดินะซึ่งแน่นอนนะครับฝีมือช่วง peak ๆของปู่กราฟนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันสุดยอดนะครับไม่ต้องสงสัยเลยถึงความแข็งแกร่งจึงทำให้จริงๆแล้วในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการก่อตั้งมีการริเริ่มนะครับหรือว่ามีการขนานนามนะครับว่ามีจักรพรรดิในเรื่องวันพีชหรือจักรพรรดิในเรื่องวันพีชในยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไคโดหรือบิ๊กมัมนั้นนะครับก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับเหมือนทุกวันนี้หรือแชงนั้นนะครับก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กฝึกหัดนะครับของเรือราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์เท่านั้นถ้าเทียบฝีมือณตอนนั้นแล้วนะครับกราฟนั้นก็ตัวตึงจริงๆแหละสามารถแทบจะตบนะครับจักรพรรดินะครับในยุคสมัยนี้ได้แทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับถึงแม้ว่ากราฟจะแกร่งมากแค่ไหนนะครับแต่กราฟก็มีคนเดียวไงมันไม่ได้แบบว่ามีจำนวนที่เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้นและถ้าถามนะครับในยุคสมัยที่โรเจอร์เพิ่งตายไปอย่างเงี้ยตอนนั้นมันยังไม่ได้มีจักรพรรดิใช่ไหมมีคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโจรสลัดในตอนนั้นก็คือหนวดขาวและหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็เริ่มมีนะครับจักรพรรดิเกิดขึ้นในเรื่องนะครับก็อย่างที่ทุกท่านรู้กันแหละครับว่าจักรพรรดิยุคแรกๆที่พวกเรารู้จักนั้นก็จะมีหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดแล้วก็ผมแดงแชงคูดและเมื่อนะครับมีจักรพรรดิเกิดขึ้นการที่กราฟนั้นนะครับจะจัดการกลุ่มก้อนหรือว่าก๊กจักรพรรดิแต่ละก้อนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเหมือนเช่นในอดีตนะครับเพราะว่ามันก็มีตัวแปรหลายๆอย่างมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ถึงแม้ว่ากราฟจะแกร่งมากแค่ไหนนะครับแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างแล้วกันที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับต่อปู่แก อย่างแรกเลยนะครับด้วยความที่ว่าพลเรือโทกราฟนั้นนะครับก็คือเป็นทหารเรือใช่ไหมซึ่งทหารเรือนั้นไม่ได้รับอนุญาตนะครับให้ต่อสู้กับจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับถ้าไม่ได้รับอนุญาต จึงไม่แปลกใจเลยนะครับด้วยนโยบายและกันนะครับของฝั่งทหารเรือที่เรานั้นก็ได้ยินได้คุ้นเคยกันดีว่านะครับการจะต่อสู้กับจักรพรรดิสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับไม่ได้หมายความว่าฝั่งทหารเรือคิดว่าตนเองนั้นจะไม่สามารถชนะนะครับกลุ่มก้อนจักรพรรดิได้ แต่พวกเขานั้นกลัวนะครับที่จะถูกจักรพรรดิกลุ่มอื่นนั้นมาตลบหลังอีกทีนึง จึงทำให้นโยบายนะครับในยุคสมัยนั้นละกันนะครับที่เราเนี่ยรู้กันแหละครับว่าก็คือจะไม่เน้นนะครับในการไปโจมตีก่อน คือถ้ามันไม่ได้หนักหนาอะไรจริงๆนะครับก็จะเห็นว่าฝั่งทหารเรือนั้นก็เอาจอกแนวประนีประนอมนะครับไม่ได้แบบว่าเน้นในการต่อสู้ คือต่างฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทหารเรือหรือจักรพรรดินั้นก็ไม่อยากเกิดความสูญเสียนะครับเกิดขึ้น อีกทั้งถ้าเราเห็นเนี่ยการโจมตีของกราฟนั้นนะครับเป็นการโจมตีที่ทรงพลังมากๆเลย หากมีการต่อสู้กันระหว่างทหารเรือปะทะกับจักรพรรดินะครับจะเกิดการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนนะครับณสถานที่นั้น เลยทำให้นะครับการไม่ต่อสู้นะอาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะครับต่างฝ่ายต่างไม่อยากสูญเสียหรอก ไม่ว่าจะเป็นนะครับประชาชนเองนะครับอาจจะโดนลูกหลงนะครับหรือฝั่งทหารเรือนะครับลูกกระจอกอะไรแบบนี้ฝั่งโจรสลัดเนี่ยก็จะเกิดการสูญเสียด้วยเช่นกันนะครับการต่อสู้นั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับเป้าหมายของทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยก็คือนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชใช่ไหมฝั่งโจรสลัดต้องการไปล่าฝั่งทหารเรือนั้นนะครับก็ต้องการหยุดยั้งนะครับถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ใกล้เคียงนะครับหรือเข้าใกล้จุดนั้นจริงๆนะครับมันก็ไม่มีแบบว่าจะมาต่อสู้กันหรอก มันก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมกันนะครับกราฟนั้นถึงไม่ได้ไปไล่ล่านะครับฝั่งจักรพรรดิคือไม่ได้หมายความว่ากราฟนั้นนะครับไม่ได้ไปต่อสู้กับจักรพรรดิในเรื่องเลยนะ มันก็คงจะมีทรงมีสู้กันบ้างแหละนะครับแต่นะครับการจะโค่นล้มจักรพรรดิสักกลุ่มนึงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สิ่งที่เราได้เห็นนะครับที่เกาะฮาจิโนสึในตอนนี้เนี่ยถามว่านะครับกราฟเนี่ยโหดถึงขนาดสามารถตบจักรพรรดิทั้งกลุ่มได้หรอ ผมว่ามันก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้แบบเต็มปากเต็มคำนะ เพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับการที่กราฟนะครับมาช่วยเหลือโคบี้ในครั้งนี้เนี่ยอย่างแรกเลยกราฟสามารถทำตามใจตนเองได้แล้วเพราะเขานั้นนะครับได้ลาออกจากการเป็นทหารเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่จำเป็นแบบว่าต้องฟังคำสั่งทหารเรืออะไรขนาดนั้น อย่างที่2เลยกราฟนั้นต้องการช่วยเหลืออนาคตใหม่นะครับของทหารเรือนะครับอย่างโคบี้มากๆเลย ก็เลยตัดสินใจนะครับในการบุกมาที่นี้นะครับและด้วยความที่ว่ามันก็เป็นการ์ตูนเนาะก็บทมันก็เขียนมาอยู่แล้วนะครับว่าการต่อสู้ของกราฟครั้งนี้กราฟนั้นไม่ได้มาเจอหนวดดำนะครับอนาคตไม่รู้นะว่าจะเจอไม่เจอนะ แต่ถ้ากราฟนะมาเจอนะครับลูกน้องหนวดดำแค่นี้นะครับระดับของกราฟนั้นเชื่อได้เลยแหละครับว่าสามารถต่อกรไหวแน่นอนนะครับก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับเมื่อการปรากฏตัวขึ้นของกราฟ มันก็เกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนั่นแหละครับจึงทำให้นะครับถ้าให้ตอบแบบจริงๆนะครับถามว่าฝีมือของกราฟนั้นไหวหรือเปล่าที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิแน่นอนไหวแน่ๆกราฟนั้นสามารถต่อกรกับจักรพรรดิได้นะครับแต่ด้วยเหตุผลที่ผมพูดไปแหละครับว่าด้วยความสูญเสียอะไรต่างๆ อาจจะมีช่วงจังหวะที่มันไม่ได้แบบว่าเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้น จึงทำให้นะครับกราฟนั้นก็ไม่ได้โค่นล้มนะครับจักรพรรดิไปนะครับในช่วงตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา หลังจากยุคสมัยของโรเจอร์นั้นสิ้นสุดลงไปนะครับอีกทั้งกราฟนั้นก็คงไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับไม่ได้หมายความว่าปู่กราฟนั้นไม่ได้สนใจงานในการเป็นทหารเรือของตนเองนะ แต่นะครับมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กราฟจะต้องทำด้วยเช่นกันนะครับมันก็คงเป็นเวลานะครับที่แบบว่าอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ในการต่อสู้อาฟิลแบบนั้นเลยนะครับแต่เมื่อกราฟนั้นตั้งใจจะมาลงเกมในการต่อสู้เห็นได้เลยใช่ไหมครับว่าเขานั้นนะครับก็พร้อมบุกเข้ามาในการโจมตีเข้าใส่จักรพรรดิในเรื่องนะครับทั้งที่เนี่ยไม่ได้เอาแบบว่าตัว top ของฝั่งทหารเรือมาช่วยในการต่อสู้เลยด้วยซ้ำนะครับคิดดูแล้วกันว่าหากทหารเรือคนหนึ่งนะครับจะมาต่อกรกับจักรพรรดิมันก็ควรจัดชุดใหญ่ไปมากกว่านี้เอาพลเรือธงพลเรือโทมาหรือพลเรือเอกมานะครับในการต่อสู้กับจักรพรรดิแต่ปู่กราฟนั้นนะครับเอาเพียงแค่หน่วยซอสมาเท่านั้นนะครับหน่วยลับในการต่อสู้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างชัดเจนเลยแหละว่าหากกราฟนั้นจะเอาจริงก็เอาได้นะครับอยู่แค่ว่าจังหวะเวลานะครับหรือสิ่งไหนที่เขานั้นอยากจะทำมากกว่าแล้วก็เลยเป็นคำตอบไงครับว่าทำไมการกราฟนั้นไม่จัดการจักรพรรดินะครับฝีมือของเขาถึงหรือไม่ก็อย่างที่ผมพูดไปถึงแน่นอนนะครับแต่ก็อยู่ที่จังหวะและเวลานะครับแล้วเพื่อนคิดว่ายังไงคิดว่าทำไมกันนะครับตลอด 20 กว่าปีนะครับหลังจบยุคสมัยนะครับของโรเจอร์หรือเป็นยุคสมัยนะครับที่เริ่มต้นของจักรพรรดิในเรื่องวันพีชทำไมการปู่กราฟนั้นนะครับไม่จัดการจักรพรรดิในเรื่องนะครับเป็นเพราะว่าอะไรก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะคิดว่านู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ไม่รู้นะก็คอมเมนต์มาแล้วกันอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนคิดว่ายังไงครับคิดว่ากราฟนั้นนะครับติดอินดี้หรือเปล่าไม่จัดการนะครับหรือว่าสู้ไม่ไหวกันแน่ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะวันพีชก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้นะครับเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ